ในช่วง 5 นาทีแรกของวัน เป็น 5 นาทีแรกที่สำคัญมากๆ คุณจำไว้นะ คุณควรใช้เวลานี้ในการวางจิตให้อยู่ในพื้นที่สำนึกรู้คุณ กตัญญู และผาสุก โดยเริ่มตั้งแต่คุณรู้สึกตัว ฝึกตัวเองอย่างมีสติ ตื่นรู้ ลึกขึ้น ในความคิดคือคำว่าขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ ทำกี่รอบก็ได้ เท่าที่คุณมีเวลา เท่าที่คุณสะดวก เบาสบาย จากนั้นให้ฟังเสียงของคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ พร้อมกับทำภารกิจส่วนตัวของคุณด้วยก็ได้ ด้วยการระลึกจิตตามคำกล่าวนี้ ทุกถ้อยคำ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณหัวใจอันมีค่า ขอบคุณลมหายใจของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานที่ยอดเยี่ยม ทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นโอกาสดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างที่ได้ยินเสียงภายนอก ภายในของตัวฉันอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉัน ที่พูดแต่สิ่งดีๆ วาจา สัจจะวาจา พูดให้ชีวิตของฉัน เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขน มือ ทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานได้อย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่แข็งแรง มั่นคง นำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันที่แข็งแรง และช่วยซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอทุกส่วนให้ดีพร้อมทุกประการ ถึงตรงนี้คุณสามารถลุกขึ้นมาเตรียมภารกิจส่วนตัวได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัย และเติมพลังให้ฉันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตที่เพียบพร้อมด้วยความสะดวกสบายครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกสบายและสะอาดของฉัน ขอบคุณไฟฟ้า ขอบคุณน้ำประปาที่ฉันเปิดใช้ได้ดั่งเนรมิต ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันใช้ได้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกเงินล้านของฉันที่ทำให้ฉันได้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิตถึงตอนนี้ คุณสามารถฟังต่อขณะเดินทางไปทำงานด้วยได้ ขอบคุณวันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณวันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ขอบคุณวันนี้ฉันพบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณวันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายปลอดภัย ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากพลังงานที่มองเห็นและไม่เห็น ขอบคุณโทรศัพท์มือถือของฉัน ที่ฉันสามารถสื่อสารกับคนในโลกได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณหมายเลขโทรศัพท์ของฉัน ที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในตัวฉัน ฉันสามารถทำเงินได้เป็นแสน เป็นล้าน เพราะหมายเลขโทรศัพท์ของฉัน มีพลังดึงดูดความมั่งคั่ง ร่ำรวยเข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณที่วันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศ ทุกทาง อย่างไม่คาดคิด เกินความคาดหมาย ขอบคุณธุรกิจของฉันในวันนี้ ฉันทำอย่างราบรื่น ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพที่มหัศจรรย์และยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณขึ้นอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาล ทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกาย จิต และวิญญาณในพื้นที่อันอุดมสุขอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่บนเส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์ อันเลอค่า ออกมาใช้อย่างเติมเต็ม ของศักยภาพของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิต ที่เบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณวันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ขอบคุณวันนี้ ฉันได้สร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์ จากแม่โลก พ่อจักรวาล ที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรัก ขอบคุณพลังชีวิต จากพืช และสัตว์ ที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับฉัน ให้ฉันได้สร้างประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อของฉัน ที่มอบกายอันแข็งแรง และทรงพลัง ขอบคุณ องค์ความรู้ จากครูบาอาจารย์คุรุทุกท่าน ที่เมตตา ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตร อันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉัน อย่าง สูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉัน ที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมา อย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบัน และอนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณ การตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลก พ่อจักรวาล ที่อุ้มชู เลี้ยงดูฉัน อย่างดีเสมอมา ขอบคุณ พระเมตตาจากพลังตนกำหนด สากลจักรวาล ขอบคุณ พลังแห่งรักบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมาและตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอร่วมเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ยอดเยี่ยมและทรงคุณค่าของคุณทุกๆคน ด้วยความปรารถนาดี พี่มณีพาสร้าง